อ่ะตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องโดมินิก โซบอสไลนะครับ หลังจากที่มีดราม่าช่วงนี้โดนโจมตีหนักมากในโลกโซเชียล เพราะว่าหลังจากเกมที่แพ้ Nottingham Forest เนี่ยอาร์เน่สล็อตเขาสัมภาษณ์ว่าเอ้ยโซบอสไลในฐานะนักเตะเบอร์ 10 เนี่ย ต้องพัฒนาขึ้นอีกนะ คือโซบอสไลบีบ pressing หรืออะไรดีมากนะครับ มีพลังงานแต่ว่าการจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายอะไรพวกนี้ยังไม่ดี ถามว่าอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราเห็นกันอยู่แล้วใน 3 เกมแรกนะ แต่ผมก็มองว่าไอการที่โซบอสไลโดนเนี่ยมันหนักเกินไป ไม่ใช่หมายถึงโดนสล็อตด่าหนักนะสล็อตเขาก็พูดถูกต้องถูกไหมไม่ได้พูดแรงด้วยนะ ไม่ได้ตำหนิออกสื่อก็แค่บอกว่าเอออยากให้เร่งตรงนี้ขึ้นมานะครับแต่โซเชียลอ่ะไปแบบโจมตีหนักเกินไป ถ้าเรา จำได้วันที่ผมเชิญโค้ชแอคมาคุยกันนะว่าเออมีโอกาสของฮาวิเอเลียตไหมเรามาชั่งน้ำหนักดูโซบอสไลเนี่ยดีกว่าเอเลียตทุกอย่างเลย ยกเว้นการสร้างสรรค์โอกาสในรูปแบบของ playmaker ถูกไหมครับ แล้ววันนี้โซบอสไลวิ่งบีบดีมากจริงๆนะ พลังงานสูงวิ่งบีบดีแล้วแบบ มันไม่ใช่แค่คนมีแรงเยอะพลังงานสูงแล้วจะวิ่งบีบได้มันต้องแบบอ่านทางต้องบีบให้ทิศทางมันถูกต้องด้วยนะแล้วเขาทำได้ดีมากวันนี้โซบอสไลนะครับ ส่วนในเรื่องสร้างสรรค์ยังไม่ดีเราเห็นตั้งแต่ 3 เกมแรกแล้วแต่แค่ 3 เกมแรกมันชนะสวยไง ก็ไม่มีใครพูดถึง ถูกไหมถ้า weight ข้อดีข้อเสียผมว่าข้อดีมีเยอะกว่าข้อเสีย ถูกไหมสำหรับโซบอสไลอ่ะลองดูคิดตามนะ ข้อดีมันเยอะกว่าข้อเสียอยู่แล้วนะครับ แค่อาจจะจ่ายในเชิงสร้างสรรค์เกมอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ถ้าเทียบกับอย่างอื่นผมว่าคุ้มอยู่นะครับการมีโซบอสไลอยู่เล่นมิดฟิลด์ตัวรุกก็อาจจะ work กว่าเอเลียตอยู่แล้วนะครับแต่ช่วงนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเอเลียตเจ็บไปแล้วถูกไหมส่วนลิเวอร์พูลผมว่ากลับมาแล้วเอาจริงชนะนั้นเนี้ยกลับมาแล้ว ถึงบอกว่าการแพ้ฟอเรสต์เนี่ยอย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกมากนะครับ ยุคเจอร์เกนคล็อปก็เคยแพ้ทีมงงๆ แพ้ทีมเล็กปกติ ถูกไหมแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยไร้พ่ายมีแค่ทีมเดียวคืออาร์เซนอลแปลว่าอะไร แปลว่าทุกทีมกับการแพ้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับแต่โอเคเข้าใจว่าอาร์เน่สล็อตเพิ่งมานะครับแฟนลิเวอร์พูลอาจจะยังไม่ได้เชื่อใจยังไม่ได้ไว้ใจมาก พอแพ้ปุ๊บเอาแล้วของปลอมแล้วนะครับ คือผมก็ไม่รู้นะของจริงของปลอมอ่ะแต่การแพ้ฟอเรสต์ไม่ได้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเขาคือของปลอมถ้าสัญญาณบ่งบอกว่าเขาคือของปลอมคือแพ้ฟอเรสต์แล้ววันนี้มึนเล่นแบบ 15 นาทีแรกแต่เล่นทั้งเกมอ่ะแล้วก็แพ้เอซีมิลานนะครับแล้วกลับไปในลีกก็เสมออีกอะไรเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยสัญญาณมาแล้วว่าแบบไอ้เหี้ยเลอะเทอะแล้วสล็อตแต่ 3 เกมแรกอย่างเนี้ยแพ้ฟอเรสต์ผิดพลาดได้ไม่เป็นไรแล้วกลับมาชนะเอซีมิลานมึน 15 นาทีที่เหลือเข้าที่เข้าทาง ผมว่ายังดูดีอยู่อันนี้สล็อตนะครับแท็กติกอะไรก็ยังดูดีแท็กติก pressing เนี่ยโอ้โหเอาซะมิลานเป็นทีมคนละเลเวลเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งถอดใจแฟนลิเวอร์พูลอย่าเพิ่งรู้สึกแบบเอ้ยแม่งไม่ไหวว่ะสล็อตของปลอมคิดถึงคล็อปอย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้นนะครับส่วนโซบอสลาก็อย่างที่บอกนะครับประเด็นนี้ก็มันก็ต้องพัฒนาจริงๆนะเรื่องการสร้างสรรค์เกมอะแต่ไม่ได้ห่วยนะเว้ยเอาองค์รวมอะผมว่ายังมีประโยชน์ต่อเกมมากกว่าฮาวิเอเลียตแน่ๆ แต่ก็อยากเห็นในลูกยิงไกลที่มันทีเด็ดเขาที่มันหายไปถูกไหมแม่งไม่ค่อยยิงเลยนะไม่รู้โดนสั่งมาหรืออะไรนะ แต่ก็สำหรับผม ผมว่ามีด้านบวกมากกว่าด้านลบนะครับ และไอ้สร้างสรรค์เกมไม่ดีเนี่ย ไม่ได้แปลว่าสร้างสรรค์เกมไม่ได้ด้วยนะ แค่อาจจะไม่ได้ได้ในระดับที่แบบโอ้โหว้าวนะครับ มันก็ยังพอโอเคนะครับ มันก็ยังพอโอเค แบบธรรมดา เดี๋ยวก็ผมว่าพอสล็อตเขาสะกิดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวคงจะพัฒนา เพราะว่าโซบอสไลน์ปกติก็เป็นนักเตะที่ทำแอสซิสต์ทำอะไรได้ดีอยู่แล้ว สมัยอยู่อาร์เบไลป์ซิกถูกไหมนะครับ วันนี้ก็มีประตูน่าจะเรียกความมั่นใจได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ